สวัสดีค่ะ หายไปนาน ไม่สบายเพื่อนๆ ตอนนี้ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะคะ มีเสียงในการพูดคุยอัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดู วันนี้พามาอัปเดตบ่อแมลง บ่อนี้เพิ่งฟัก ฟักเมื่อวานนะคะ เช้าวันนี้ฟักแบบเต็มที่แล้วล่ะ ก็เลยทำการลงถาดน้ำถาดอาหาร ที่เห็นแบบนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ จะมีการเรียงแผงไข่ให้เขาได้เกาะได้อาศัยอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อเป็นการอนุบาล นี่จะอนุบาลโดยการที่เรียงแผงไข่ครึ่งหนึ่งก่อนเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า วัน หลังจากนั้นค่อยจะลงอีกฝั่ง หรือบางทีถ้ายังไม่ว่างก็อยู่ประมาณ สิบ วัน แต่ไม่เกิน สิบห้า วันนะ แผงไข่ควรจะเต็มสองฝั่ง แผงไข่เป็นที่หลบซ่อนของแมลง เป็นที่อยู่อาศัยของแมลง ฉะนั้นสำคัญ แล้วก็ช่วงอายุที่ต้องการแผงไข่ก็คือ สิบ บวกวันขึ้นไปแล้ว ตอนเล็กๆเนี่ยต้องการบ้าง แต่ว่าไม่ไม่ต้องใส่เต็มที่ เขาก็พออยู่ได้นะ เนื่องจากตัวเล็ก พอตัวเล็กเขาก็แบ่งพื้นที่อาศัยกันได้ อ่า นี่ค่ะ อยู่อยู่นิ่งๆแบบนี้ เกาะผนังอยู่แบบนี้ แมลงเล็กสำหรับเพื่อนใหม่ที่กำลังเข้ามาดู แล้วก็คลิปมันอาจจะเยอะเนาะ มันไม่ได้เรียงลำดับนะ คลิปนี้ใจความสำคัญของการอนุบาลแมลงเล็กคือทำยังไงก็ได้เขาเข้าถึงแหล่งน้ำแหล่งอาหารได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดเขาหาแหล่งน้ำไม่เจอแหล่งอาหารไม่เจอกว่าที่เขาจะไปถึง บางทีเขาก็อดตายไปแล้ว นั่นคือปัญหาที่ทำให้แมลงเล็กเราตายนะ ในเรื่องของการขาดน้ำขาดอาหาร ทำแบบนี้ได้นะ <coughs> ขออภัยค่ะเพื่อน ทำแบบนี้ได้ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ